ถามคนทั่วไปว่า ทำไมเขาถึงเครียด ถึงมีทุกข์ได้ ทุกคนจะตอบเหมือนกันว่า เพราะงานเยอะ เพราะเพื่อนร่วมงานไม่ดี เพราะนายไม่ดี เพราะสังคมไม่ดี เพราะเศรษฐกิจไม่ดี เพราะโชคไม่ดี เพราะเป็นปีชง เพราะฮวงจุ้ยไม่ดี เพราะไม่มีเงิน เพราะเป็นหนี้ เพราะมีปัญหา เพราะคู่ไม่ดี เพราะนั่นนี่อีก108ทั้งหมดเหมือนกันตรงที่เห็นเป็นเหตุนอกตัว ผู้เห็นธรรมเท่านั้น จะตอบว่า เพราะตนยังมีเหตุแห่งทุกข์ในตนอยู่ อารมณ์ภายนอกจึงยังมีอิทธิพลปรุงแต่งจิตเขาให้เศร้าหมองได้ แต่หากเขาฝึกตนควบคุมจนดับเหตุแห่งทุกข์ในตนได้แล้ว อารมณ์ภายนอกก็สิ้นฤทธิ์ที่จะปรุงแต่งจิตเขาให้เศร้าหมองได้ เขาก็ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องทุกข์อีกต่อไป